บ่เฮ็ดเด้อ มันฮ้อนลูก มันฮ้อน สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกัน กินหยังก็กินไป ท่านว่าน้อยก็ถอยหน้าถอยหลังกันนี่ พอด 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 ตึง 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 เออ อย่าไปขวมท่านพระโตกเลย ทักษะดีๆ เด้อเนยเด้อ
ซา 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 ซา
พอแล้วลูก
ซา ซา
ซา ซา ซา
ซา ซา
ข้าวแลงมาเด้อนะซา บ่กินบ่ อิ่มเลย กินปิ้งไก่บ่ โอ้ คือดวงดีได้เลย
สวัสดีป้าลุง มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้าป้าลุง มากินผัด
พอลูก พอ กะเพรา พอแล้ว พอแล้ว มีความจ้า เออ มันเผ็ดลูก สิกินได้อยู่บ่ เอาเด้อ เอา น้องน้อยกินได้อยู่บ่ คือเผ็ดแท้ ไม่เกี่ยวกับพ่อนะ พ่อมีหน้าที่ผัดเฉยๆ นี่นะ
กินอันนี้ก็หัว
เห็นลูก ฮะ
ข้าวแลงเด้อป้าลุง ข้าวแลงแกงร้อน ข้าวแลงแกงร้อน
เจ็บบ่
กินเลย
หืม กินน้ำนะ กินน้ำนะ ข้าวยังร้อนอยู่
แก้มยังกิน
ยุ่ง แม่ตีจนงงเลยนะนะ
กิน ข้าวแลงนำกันพี่น้อง น้องซาบ่กินเด้ ได้กินปิ้งไก่แซ่บๆ
อิ่มแล้ว คันบ่อิ่มบ่ยากดอก นั่งคงมอกถ่าเลยแหละ
เขามาหอนกันแล้วเนาะ
เขาหอนบ่
เขาบนหอนบักแตงบักเย็น
แล้ว ขอให้ เขาเบิดเลยบ่เนย
เอามาข่อยละ เผ็ดบ่ มันจะเผ็ดนะ ขนาดมาทำอยู่ไส
จ้าเอ้ย ขวดน้ำน้อง
บ่เผ็ดยะ
ฮะ มาจ้า ให้น้ำใส่ขวดมาให้น้อง
บ่เผ็ดตัวเถาเลยเหรอ
เอาตัวใหม่ลูก เอาบิ่งใหม่
มันเป็นน่ะบ่เผ็ด
<laughs>
เข่าก็แห้งเลย
ยังเกาะ
เนยมันมาผิดไปหน่อยมันหอมแม่น
ไอ้นี่นี่แหละ
เอาตัวผู้ชมเซอร์
บอกเองมาได้
กินไม่ได้ลูกนะ
กิน
โลกขยะกะ
กูหลียังเห็น
อืม
เราเพื่อนลูกเอา
ไม่ได้ว่าได้
จงเจอ จง จ้า
จะเป็นโนนะ น่ะเอามาให้ผู้ใหญ่แน่เลย น่าไม่แจนกูมันไม่ค้าง ขอบใจเด้อ
ใช่ป่ะ
ข้าวสั่งใหม่ข้าว
น่ามาให้มันเก้า มันเปิดไฟต่อ
แกะ ก็ได้ว่าแซมแลม
ฮะ
แซมแลม
สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง FC เบิร์สุขุทุกคนกินข้าวแรงผัดกะเพรา น้องกันเด้อพี่น้อง
ขอแห้ง
เดี๋ยวเขาแห้ง
ทำไมเพิ่นกินปิ้ง
สบายหน่อยงบสบายดีป่า
เมาน้ำเมาน้ำ
นี่เห็นนี่บ่ต้องจุดๆอ่ะสบายดีป่าลุงเห็นด้วย
อะลุง
ต่อไปหนึ่งเรือเอา
เผ็ดลูก อืม
โอ้ยครับ
เอ็นทำมือ ยำได้บ่ฮัม สบายดีพี่น้อง ผักปลามุน
ในโทรศัพท์บอก
ตายคือ
ใช่ หยุด
ยัง
ข้าวแดงกันเด้อ
เหรอ ทางไหน ไปไป
เด้อ มาจอยเฮา
แล้วก็
เด็กเขา
โทรมา เขาไปกันไปบ่
บ่แล้ว
มันยิงมันยิง
กำลังจะลงมา ไปอยู่
เขาสิการตรงนี้มันเก่านะ
แม่งแข้ง
ยังกระเต้นนี่นะ
อันนั้นเขียดว่า แค่ไม่บ่เนี่ย
ได้เลยบ่ ยังบ่นี่เขาลอง กระดูกกระดูกไม่เห็นเลยบ่
ข้าวเสียบใหม่ได้ค่ะวะ จะเป็น
บ่อยากพูด
ข้าวมาห้ามเบิ่งเอามา
ไปเด้อแม่บอก
ซาซาซากันนะ ซาเนาะ
ซาซาลูกไปเศร้าเลยแม่มาย่อซอยเลยเศร้า
กินบ่เข้า พักมาทำไมกินบ่ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ
โอ้เขาบ่ได้ขี่จักเทื่อแล้วมวนอยู่บ่จัก
อยู่แซ่บใหม่ไปยังเนาะ
นี่ค่ะนี่
ขอบใจเด้อลูกเด้อ ขอบใจเด้อคุณรอ เผ็ดบ่ เบิ่งเอาเขาทางนั้นเลย บ่สู้นี่ กินบ่กล้วยลูก
ก็อยู่หมอเพิ่น น้ำไผ่เพิ่น
กินบ่กล้วยบ่
เนาะบ่
เอากล้วย เอาเขา
บางอันก็นะ กินแล้วไปด้วย
บ่แม่นสิ่งคนเลย
ยิ้มย่วงมัน ไปไป
ไปลูก หาพี่บ่
มันตกแล้วลูกเอ้ย มันตกแล้ว ให้ขึ้นดีๆ เนย เนย เนย
เนย เนย มึงยังนะฮะ
น้องเนย เนยกระโดดกระโดดนะ
ตกลงไปบ่ได้เห็นหน้าพ่อนะแม่เด้อ
นั่นบ่เห็นแล้ว เห็นแต่แรกเนี่ยเอ้ย
บ่จับ ไอ้หม่ำได้บ่สาดนั่น ให้หากินสาด
พูดเบิ่งนักร้อง พูดเรื่องนั้นน่ะ เบิ่งอีกน้อยน่ะ
เบิ่งน้องไปเบิ่งน้องไง โทรทัศน์นะเบิ่งน้อง เบิ่งที่น้องในโทรทัศน์
เขาบอกยัง
ก็ผมไม่รู้
เออ มันตัวนี้ไปอยู่แล้ว
อย่าเฮ็ดเด้อ
อย่าเฮ็ด ไปเหยียบหัวเขาลงไหม เอาแน่
เอาไงครับ
ลง เอามันในห้ามเลย มันสิ มันเสียข้อมันตายเนี่ย มันเสียข้อเนี่ยชื่อเนี่ยตาย โอ้ยค่ะ
เอ๊ะ ที่นอนเนี่ยเนาะ โอ้โห นอน
คุณนายน้ำเขา
มานอน มานอน นั่งดู
มีแต่นอน
นั่งอยู่ซื่อๆ นี่ แค่นั้นมันใหญ่ซะเบิ่ง มันสิเหยียบเพิ่นเพิ่นอยู่
นั่งเบิ่งดีกว่าสุกเลย น้องกัน
นั่งเบิ่ง ข้างหน้าพาน้องขึ้นเฮือนผมไป
นั่งนั่ง แต่คอก็ได้บอกว่าอย่านอน อย่านอนว่าเป็นลายเสือเนี่ยนั่นคือกัน นั่งอยู่มันเหยียบเนี่ย นั่งอยู่มันก็เล่นห้อยนะ
เขานอนมันอยากขี้อยากโค้มเล็กน้อย
ไปคู่คนอะไรใครที่บ่เป็น
มันก็คือเทนกูสภาพกูหันนั่นติ กูคือเทนอยู่ซะ ใช่จะสิทธิ์ว่าคิดเบิ่ง มันบ่จักสิประจำกูยังไปสิฟัง
ล้างก้นเองแล้วมันบ่เป็น
เป็นหยังมันก็หายหมดครบเลย
ตัวเล็กน้อยแล้วของมันมันจักเนาะ ตัวผู้ใหญ่ก็แนวนั้น อย่าเฮ็ดแนวใดน้องเฮ็ดเจ็บก็อย่าเฮ็ด นอนก็อย่านอน นั่งเบิ่งสิเป็นหยังน้อง อันนี้อยากสบายเนาะ เล่นอยู่ ถ้าเจ็บก็พาเจ็บ ก็ทุกโตแล้วเจ็บ
บอกเลยเนาะ
มันบ่จะไปขี้เอื้อยลูก ขี้แม่ฟอขี้เบิด มันมักขี้
มันก็มักขี้ตามภาษาเด็กน้อยบางที โอ้โห น้องขี้ก็อย่านอน น้องขี้นั่งอยู่ น้องสิขี้บ่ บางทีมันก็กอดคอหั่นนะ
ก็ชวนไปหลายคนอยู่นะ
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย
ไปแต่ละเทื่อกัน สบายดีเด้อพี่น้อง แม่โชคก็ไป